คลิปนี้นะครับ จะรีดเสื้อยืดแบบไม่มีปก 2 ขั้นตอนจบครับ คือรีดแบบวางแบบนี้นะครับ คือรีดแบบนี้ไม่ต้องใช้เตารีดไม่ต้องใช้โต๊ะรีดผ้าก็ได้ครับ วางกับพื้นก็ได้ ปูผ้าแล้วก็วางรีดได้เลยนะครับ ถ้าเป็น ผ้าลักษณะแบบนี้นะครับ คือรีดแค่ 2 ขั้นตอนนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะครับ วางแบบนี้นะครับ อันนี้รีดตัวก่อนเลยครับ แขนก็มารีดทีหลังนะครับ วางแบบนี้ครับ ดึงผ้าให้ตึงนะครับ อย่าให้ผ้ามีรอยย่นรอยหักฮะเราสัมผัสแบบนี้เราจะรู้ว่าผ้าหักหรือไม่หักนะครับ ก็รีดได้เลยนะครับรีดแบบนี้ ครับ เสื้อยืดแบบนี้รีดไม่ยากนะครับ ยิ่งถ้ารู้วิธีรีดมีเทคนิคในการรีดผ้าเนี่ยยิ่งง่ายเลยนะครับ ยิ่งถ้ารีดใช้เองยิ่งสบายนะครับ แบบนี้นะครับ เรารีดตัวเสร็จแล้วก็รีดแขนได้เลย อันนี้ต้องรีด2ด้านนะครับ รีดด้านนี้เสร็จแล้วก็ไปรีดอีกด้านหนึ่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นไอน้ำนะครับ แต่ถ้ารีดให้ลูกค้าเนี่ยบางทีเราไม่แน่ใจว่า อีกข้างหนึ่งเนี่ยจะเรียบดีไหม เพราะนั้นเรา ย้ำ อีกด้านหนึ่งครับ เป็นดีที่สุดครับ ก็กลับด้านมารีดอีกข้างหนึ่งด้านนี้นะครับ กรณีที่มีพวกสกรีนพวกอะไรเนี่ยต้องมีอะไรรองนะครับ หรือไม่ก็รีดด้านในก็ได้ครับ เพื่อไม่ให้โดน ไอ้ที่เขาสกรีนเป็นภาพเป็นตัวหนังสืออะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเราไปโดนตัวหนังสือเป็น ที่เขาสกรีนหรือเป็นรูปภาพที่เขาสกรีนเนี่ยจะ ของเขาก็จะเสียหายได้ครับ รีดแบบนี้มือต้องน้ำหนักวางน้ำหนักต้อง พอดีนะครับ คือคล้ายๆกับว่าคือเราต้องประคองเตารีดด้วยครับ อย่าวางแบบหนักเลยทีเดียว คือผ้าแบบนี้เป็นผ้าเหนียวด้วยนะครับ เป็นผ้าเหนียวผ้าลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าใช้เตารีดธรรมดาเนี่ย แบบนี้มันจะหนืดจะติดเตารีดนะครับ เสร็จแล้วเราก็มารีดแขนนะครับ เนี่ยเห็นไหมบางทีติดเตารีดแบบนี้นะครับ รีดแขน กลับมารีดแขนอีกข้างหนึ่ง กลับด้านครับ แต่ถ้ารีดใช้เองครับรีดแค่แขนแค่ข้างเดียวก็ได้ครับ ไม่ต้องรีดอีกข้างหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันจะเรียบไปถึงด้านล่างครับเนี่ย แบบนี้ก็เรียบถึงด้านล่างนะครับ แต่นี่เรารีดให้ลูกค้าเนี่ยเพื่อความ แน่ใจเพื่อความเรียบร้อยนะครับ เราก็รีดอีกข้างหนึ่งนะครับ ให้ แขนที่รีดเนี่ยจะได้แบบคมหน่อยนะครับ ก็เป็นอันสำเร็จเสร็จสิ้นกระบวนการในการรีดเสื้อยืดแบบ วางแบบ วางนาบนะครับ ไม่ได้เสียบตัวเสียบนะครับ รีดตัวเสร็จแล้วก็รีดแขนนะครับ สวัสดีครับ